ษณุโลกครับผู้เข้ารับการอบรมพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพภาคที่ 3 รุ่นที่ 3 ครับเยี่ยมชมโครงการทหารพันธุ์ดีค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสครับศึกษาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกสิกรรมธรรมชาติและก็ปศุสัตว์เพื่อประชาชน พันเอกกฤติพันธสารองผู้บัญชาการ กองบัญชาการช่วยรบที่3นะครับให้การต้อนรับผู้เข้าอบรมพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพภาคที่ 3 นี่ถือเป็นรุ่นที่ 3 นะครับก็เข้ามาเยี่ยมชมโครงการทหารพันธุ์ดีภายในค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับโดยโครงการทหารพันธุ์ดีของค่ายเอกาทศรสนะครับถือว่าเป็นต้นแบบการดำเนินโครงการทหารพันธุ์ดีมีผลการดำเนินงานที่ประสบความสำเร็จในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยนะฮะก็มีการนำผลผลิตทางการเกษตรในโครงการอย่างเช่นไข่ไก่แล้วก็พืชผักชนิดต่างๆเนี่ยใส่รถไปจำหน่ายในราคาถูกให้กับพี่น้องประชาชนนะครับไปถึงแหล่งชุมชนต่างๆเพื่อให้เข้าถึงประชาชนมากที่สุดนะฮะแล้วก็เพื่อให้ประชาชนเนี่ยมีผักปลอดภัยเอาไว้บริโภคครับ ส่วนทางด้านศูนย์เมล็ดพันธุ์พืชพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนนะฮะในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างเนี่ยก่อตั้งขึ้นเพื่อผลิตเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทานแจกจ่ายแก่ประชาชนที่ประสบภัยพิบัติต่างๆแล้วก็แจกจ่ายแก่กำลังพลที่ปลดประจำการไปปลูกนะครับเพื่อมีเมล็ดพันธุ์พืชดีมีคุณภาพปลูกแล้วก็สามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ปลูกได้ต่อไปนะครับผักที่ปลูกก็อย่างเช่นพืชตระกูลถั่วฝักยาวบวบฟักแฟงมะเขือเปราะเจ้าพญากะเพราแดงแล้วก็พริกครับแล้วก็ยังได้มีการทดลองปลูกผักเชียงดานะฮะจากจังหวัดเชียงรายตลอดจนหาพันธุ์พืชที่เหมาะสมปลูกเพื่อเป็นเมล็ดพันธุ์พระราชทานเพิ่มมากขึ้น ที่ผ่านมาก็ได้มีการแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทานให้กับประชาชนแล้วก็กำลังพลครับรวมถึงยังมีเกษตรกรทั่วไปที่สนใจนะฮะก็เข้ามาศึกษาเรียนรู้ภายในศูนย์แห่งนี้อย่างต่อเนื่องครับ โครงการเลี้ยงแพะพระราชทานพันธุ์ แบล็กเบงกอลนะฮะ กองพันก็มีการส่งกำลังแล้วก็บริการที่ 23 ครับ กองบัญชาการช่วยรบที่ 3 ค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสนะฮะดำเนินการเพื่อผลิตลูกพันธุ์แพะให้กับราษฎรที่มีฐานะยากจนในเขตภาคเหนือตอนล่างเพื่อเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมครับ